อุ้ยยุ่น คลิปนี้ลงอะไรผิดหรือเปล่า ตั้งแต่บอกมีแฟนก็ใส่แหวนนิ้วนางตอด
ตรงที่มันแดงๆนะ
แต่กลับดันลืมหรือเปล่า
เลย นี่แค่นี้ก็
เลยต้องมาลงสตอรี่ซ้ำแต่แค่ต่างกันที่แหวนกลัวแฟนว่าเหรอลุง
ตรงที่เป็นผื่นแดงหรือว่าตรงที่เราแพ้อะไรนะฮะมันก็จะดีขึ้น เยอะมากเลย
ผมว่าทุกคนน่าจะใช้สิทธิ์กัน
อ่ะทุกคนคงจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันหมดแล้ว
ทุกคนเลยนะฮะว่า
ว่าอยากได้ใครเป็นนายก
อยากได้ใครนะ <laughs> ผมก็ด้วยนะต่อคิวเลือกตั้งแบบนานมากร่วมครึ่งชั่วโมงได้นะ กลับมานี่หน้าแดงเป็นผื่นเลยตรงนี้มันก็ยังแดงๆอยู่นะเนี่ยเมื่อวานใช้ไปแล้วมาร์กไปทีนึงแล้วนะ มันก็ยังแดงอยู่วันนี้เหลือนิดเดียวพี่สาวบอกว่าใช้วันนี้อีกวันหนึ่งก็ น่าจะหายแล้วนี่ ใส่ ตัวเดิมเลยที่ผมเคยทำนะ
ก็สบายใจและโปรโมทเซรั่มสักหน่อยโฟกัสที่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายจ้า
จุ่มๆแฉะๆไปนะครับ แปะไว้ที่เดิมเลย ทีหนึ่ง นี่ ช่วยเรื่อง แพ้ง่ายพวกผดอะไรเงี้ยช่วยได้เยอะเลยนะครับตัวนี้เวลาแดงๆนี่ผมเอามาใช้ตลอดนะครับนี่
เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับก็
ต้าวน้องก็ทาเหมือนกันเอ๊ะ
วันนี้ไปออกกำลังกายมาครับ
ได้สูตรใหม่แบบมาหน้ามาจากใครนะ
แอบมีผื่นแดงๆแล้วก็ หน้าแห้งนะครับผม วันนี้เราก็ ต้องทาน้ำตบสักหน่อยนะครับ วันนี้เราจะทาเป็นแบบมาร์กหน้า เพราะว่า เพิ่งไปได้สูตรใหม่มาครับ ก็คือน้ำตบสามารถ เอามามาร์กอย่างนี้ได้นะครับผม เพียงแค่คุณไปซื้อแผ่น ที่มาร์กหน้าแบบนี้นะครับ นี่เราก็ทาน้ำตบเข้าไป หยอดไม่ต้องเยอะมากครับ ให้มันซึมนะครับ แล้วก็แปะอย่างนี้เลย นี่ครับ วิธีง่ายๆแบบผมครับผม คุณก็จะได้หน้าที่ชุ่มชื้นกลับมาอีกครั้ง ไปลองกันนะครับทุกคน ผมไปแล้วครับ